สวัสดีค่ะดิฉันเป็นตัวแทนจากมหาลัยหัวเสือศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ CC13 นะคะกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง ตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่ชื่ออะไรคะ
เก่าพอดีอยู่แล้วอ่ะที่ใช้วันนั้นเอาไปนู่นอ่ะ
วิเชียรนะคะ
สุดยอด
ขอให้คุณวิเชียรแนะนำสินค้าหน่อยค่ะว่าเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เป็นสินค้า ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยนะที่ทำจากผ้าไหม
ทำจากผ้าไหมไทย
เป็นของใช้ของตกแต่งบ้าน
ของใช้ของตกแต่งบ้าน ส่วนใหญ่คนนิยมซื้ออะไรคะ
ก็พวกกระเป๋า แล้วก็เป็นพวกกระเป๋าออกงานกลางคืน
อ๋อกระเป๋าออกงานกลางคืน แล้ว อยู่ในระดับอะไรคะของงาน
ระดับ
กี่ดาว
3 ดาว
3 ดาว
นนทบุรี
แล้วพี่มีความรู้สึกไงคะที่ได้เข้าร่วมงานโอท็อปครั้งนี้
อ๋อก็ดีครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติ มีโอกาส
ค่ะขอบคุณมากนะคะ